สวัสดีครับผมหมูไพศาลนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับจอ Android นะครับที่จะติดตั้งตรงรุ่นกับรถ isuzu mu-x นะครับปี สองพันสิบสอง ถึงปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับซึ่งเดิมๆนะครับมีจอนะมีช่องใส่ ซี ดี มีช่องต่อ ยู เอส บี เดิมนะครับมี control พวงมาลัยมีจอเพดานเดิมกล้องหลังเดิมก็มีนะครับคุณลูกค้าก็อยากจะเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับที่ใช้งานทันสมัยมากขึ้นนะครับแล้วก็คุณภาพยอดเยี่ยมนะครับเลือกเป็นของแบรนด์ Knack Audio นะครับ แรมสี่ รอมหกสิบสี่ ซี พี ยู แปด คอร์นะครับรุ่น อาร์ เอ เอ็ม เอ เอ็ม เก้าศูนย์ เอ เอ็น ดี นะตัวนี้สุดยอดนะครับกับแบรนด์ Knack Audio นะครับมาดูนะครับภายในนะครับ อ่า ดูตัวจอนะครับ ตัวจอนะครับเป็นจอแก้วใสจอ ไอ พี เอส นะครับตัวนี้ภาพคมชัดเจนนะครับแล้วก็ตัวกรอบจอนะครับเป็นอลูมิเนียมแท้นะครับตัวซิงค์ด้านหลังนะครับเป็นอลูมิเนียมแท้นะครับปลั๊กยี่สิบ พิน ฟิวส์สิบห้า แอมป์นะครับ แสดงความเป็นตัวตนชัดเจนนะครับช่องต่อต่างๆทำมาดีมากมีพัดลมดูดอากาศด้วยนะครับตัวนี้ งานดีมากนะครับสุดยอดจริงกับแบรนด์ Knack นะครับพร้อมอุปกรณ์ ชุดสายครบเลยนะครับ พร้อมหน้ากากนะครับตรงรุ่นนะครับเป็นหน้ากากเกรด A นะครับที่จะติดตั้งเข้ารูปสวยงามนะครับมีช่อง support ไฟฉุกเฉินนะครับแล้วก็ช่อง support จอเก้านิ้วนะครับชุดปลั๊กนะครับเราใช้เป็นชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับที่จะติดตั้งโดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายไฟเดิมรถนะครับ ก็จะมีปลั๊กต่อปลั๊กไฟนะครับแล้วก็มีเสาต่ออ่าสายต่อกล้องมองหลังนะครับจอเพดานแล้วก็เสาอากาศ เอ เอ็ม เนี่ยครบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการถอดรื้อแล้วก็ติดตั้งเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับการถอดรื้อนะครับหน้ากาก isuzu mu-x นะครับปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบเก้า นะครับเริ่มต้นในการถอดนะก็ไม่ยากนะครับท่านที่ อยู่ทางบ้านหรือว่าอยากจะสั่งไปติดตั้งเองนะครับก็สามารถสั่งซื้อไปติดตั้งได้นะครับเริ่มต้นนะครับเราถอดชุดแผงแอร์ออกมานะครับ ออกมานี้ แบบนี้นะครับ ก็คือดึงด้านล่างออกมานะครับแล้วก็เบี่ยงซ้ายขวานิดหน่อยนะครับมันก็จะ ออกมาแบบนี้เลยนะครับก็จะมีกิ๊บ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาผ้ารองนิดนึง เพราะว่าตัวกิ๊บด้านล่างนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีน็อตอยู่ด้านล่างสองตัว นี้สำหรับท่านที่สั่งซื้อจอมาติดเองนะครับก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ หนึ่งตัว ตัวนะครับจากนั้นนะครับแล้วก็ใช้ผ้าคลุมด้านบนนะครับแล้วก็ถอดออกมาได้เลย นี้นะครับแล้วก็มีปลั๊กไฟฉุกเฉิน หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ชุดปลั๊กต่างๆที่อยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็ค่อยๆถอดนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเราถอด ออกเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นจอนะครับ ตรงรุ่นรถ isuzu mu-x นะครับ พร้อมที่จะเสียบต่อปลั๊กแล้วก็ประกอบจอเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมนะครับว่าติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย การใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับนะครับนี้เราก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจอ Android นะครับแบรนด์ Knack Audio นะครับ แรมสี่ รอม หกสิบสี่ ซี พี ยู แปด คอร์นะครับ ติดตั้งลงตัวสวยงามนะครับ พร้อมหน้ากากเกรด A ชิ้นใหม่นะครับ ที่มีช่อง support ไฟฉุกเฉินด้านบนนะครับ แล้วก็มุมองศาในการรับชมเนี่ยพอดีสตาร์นะครับ แล้วก็มองไปถึงข้างหลังเลยนะตัวนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ control ที่พวงมาลัยเดิมใช้งานได้นะครับ เช่นเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงโหมดและรับสายนะครับใช้ได้นะครับ กล้องหลังเดิมอ่ากล้องหลังเดิมรถนะครับ ใช้ร่วมได้นะครับ ภาพก็ถือว่าชัดเจนใช้ได้นะครับ ตัวนี้ กล้องหลังเดิมรถใช้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องต่อ ยู เอส บี เดิมอ่า อยู่ด้านล่างหน้าเกียร์เนี่ยใช้ได้นะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์ต่อใช้ร่วมได้ แล้วก็จอเพดานเดิมนะครับ ก็ใช้ร่วมได้นะครับ ตัวนี้คันนี้มีจอเพดานเดิมนะเราก็ต่อนะครับ เพื่อให้ภาพนะครับจากด้านหน้าไปโชว์ด้านหลังด้วยนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็ในการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเสียบต่อ แฟลชไดรฟ์หรือว่า ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้ก็เหลือพอร์ตให้ใช้อยู่สองพอร์ตนะครับ ก็มีพอร์ตเดิมแล้วก็มีพอร์ตใหม่นะครับ ที่เราสามารถจะ โหลดไฟล์ภาพไฟล์เพลงนะครับ มาเสียบต่อได้นะครับ แล้วก็ถ้าหากเราโหลดเพลงมาก็แตะมาที่เพลงเลยนะครับ เราจะค้นหาไฟล์เพลงที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์หรือว่า ยู เอส บี ได้นะครับถ้าเราโหลดเป็นวิดีโอมานะครับ ก็แตะมาที่วิดีโอนะครับ ที่จะดูไฟล์วิดีโอต่างๆนะครับในแฟลชไดรฟ์หรือว่า ยู เอส บี นะครับ เราก็สามารถ ใช้งานได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้ระบบ เอฟ เอ็ม นะ เอฟ เอ็ม เนี่ยใช้ได้ด้วยนะครับ นี้ก็สามารถค้นหาคลื่นต่างๆนะครับ
พลโทสุริยะ อินสุโรแม่ทัพภาคที่สาม
ได้ นะครับ แล้วก็สามารถล็อกคลื่นได้นะครับ ตามช่องต่างๆได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟน แตะเข้ามานะครับ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ชื่อ บี ที เอ สี่สองศูนย์ นะครับ รหัสศูนย์สี่ตัวนะครับ พอใส่แล้วเราก็สามารถที่จะคุยโทรศัพท์รับสายวางสาย นะได้ด้วยนะครับ แล้วก็เล่นเพลงจากสมาร์ทโฟนได้นะครับ โดยที่มีไมค์บลูทูธนะครับ เราติดไว้เหนือกระจกมองหลังนะครับ อ่า ตัวนี้ก็รับเสียงของเราได้อย่างชัดเจนนะ นะครับ ตัวจอนะครับ สามารถใช้งานนะครับ Apple CarPlay ได้ด้วยนะ ตัวนี้ก็จะมีตัว Z-Link นะครับ ที่จะใช้ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้นะครับ แบบไร้สายด้วยนะครับ แล้วก็ตัวจอนะครับ สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและ Hotspot นะครับ นี่เราก็เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ เช็คเวลาให้ตรงนะ ใส่บัญชี Gmail อัปเดตแอปให้เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถจะใช้งานแอปต่างๆได้เลยนะ ตัวนี้เราก็แตะเข้ามานะครับ ค้นหา media ต่างๆได้เลยนะครับ การประมวลผลเนี่ยถือว่ารวดเร็วทันใจนะ แตะปุ๊บใช้งานได้ปั๊บเลยนะครับ ยอดเยี่ยมมาก นี่นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานระบบนำทางนะครับ เป็นของ Google Map ได้ด้วย แล้วก็สามารถค้นหาเส้นทาง เช่นสระบุรีนะครับ ปึ๊บ ดูการประมวลผลนะครับ สุดยอดมาก แตะปุ๊บ เริ่ม นี่ นะครับค้นหาได้รวดเร็วทันใจนะครับแบ่งสองหน้าจอก็ได้นะแตะเข้ามา แล้วก็เลือกแอปนะนำทางไว้ฝั่งหนึ่ง YouTube ไว้ฝั่งหนึ่งได้ด้วยนะครับใช้งานสองแอปในเวลาเดียวกันนะแบบง่ายดายนะครับแล้วปัดไปเลยแอปเดียวนะ แล้วก็สามารถใช้งานนะครับแอปทีวีออนไลน์นะจะมีแอป Cinema นะครับที่จะดูทีวีช่องต่างๆได้เลยนะครับตัวนี้ แตะเข้ามาดูนะเลือกช่องทีวีได้เลยนะครับง่ายมากนะครับตัวนี้ ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับก็จะมี Equalizer นะครับปรับแต่งเสียงเยอะแยะมากมายนะมีแนวป๊อปร็อกแจ๊สคลาสสิกเพิ่ม loudness เช็ค fader balance นะครับได้ด้วยโอ้ถือว่าครบเลยนะครับในเรื่องระบบเสียงคุณภาพยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ในเรื่องการแสดงผลเนี่ยเขาสามารถแบ่งนะครับการแสดงผลระหว่างจอหน้าและจอหลังแบบอิสระได้นะครับด้านหลังนะครับดูทีวีออนไลน์ดู Netflix หรือว่าแอปอื่นๆนะครับเช่น ทรู ไอ ดี นะด้านหน้าก็ยังสามารถใช้งาน จี พี เอส ได้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าระบบเขายอดเยี่ยมนะครับในการแบ่ง การแสดงผลนะครับท่านที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับอยากจะได้จอ Android นะครับ คุณภาพยอดเยี่ยมนะครับแบรนด์ Knack Audio นะครับแรมสี่รอมหกสี่ ซี พี ยู แปดคอร์นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรหรือว่าไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับก็โอเคครับก็ขอจบรีวิวนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ